นี่พี่รัฐหนูเจอแล้ว เพจชุดไทยสวยๆของเรา เดือนหน้าสีเหลือง เราต้องสั่งสีเหลืองมาใส่ให้แมทช์กัน เดี๋ยวเราหารค่าส่งกัน นี่นะ นี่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 
เนี่ยชุดนี้สวย
สวยสวย
พี่ปู
ดูผู้ดี
จ๋า
พี่ปูดูอะไรอยู่คะ
พี่กำลังหาเบอร์โทรของสำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีอยู่ค่ะ
อ้าวเอาไปทำอะไรคะหนูมีนะ
พี่ไปยื่นเรื่องรังวัดเอาไว้อะเสร็จแล้วจะสอบถามข้อมูลเขาว่าไปถึงไหนแล้ว
พี่ปูค่ะ หนูมีเว็บไซต์ใหม่ของเขามาแนะนำค่ะ อันนี้ตรวจสอบได้เลยค่ะพี่ปู พี่ปูเข้า Google เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เข้า Google ค่ะ แล้วพี่ปูก็พิมพ์คำว่าสำนักงานที่ดินจังหวัดอุทัยธานีค่ะ คลิกค่ะเอาคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ค่ะ เสร็จแล้ว พี่ปูก็เลื่อนมาตรงกลางนะคะ นั่นแหละค่ะ เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบนะคะ ชื่ออู่ไท ยูเช็คค่ะ
แล้วอู่ไท ยูเช็คเนี่ยใช้ ตรวจสอบอะไรได้บ้างคะน้องนุช
ทำได้หลายอย่างเลยค่ะพี่ปูทั้งงานรังวัดงานทะเบียนค่ะ งานรังวัดก็คืออย่างของพี่ปูเลยก็คือสอบเขตใช่ไหมคะ ก็ตรวจสอบได้ ถ้าอย่างทะเบียนก็คือ มรดก แล้วก็ใบแทน อันนี้ก็ตรวจสอบได้ พี่ปูก็ลองกดเข้าไปเลยค่ะ
พี่กดแล้วนะ
กดเข้าใช่กดเข้าไปเลยจ้ะ
ตรง อู่ไท ยูเช็คนี้นะคะ
ค่ะ อู่ไท ยูเช็คค่ะอ่ะแค่นี้เองค่ะ แล้วหน้าเว็บของเขานะคะ เห็นไหมคะพี่ปู ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย พี่ปูอยากตรวจสอบเรื่องสอบเขตใช่ไหมคะ พี่ปูก็ไปกดที่งานรังวัดค่ะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วพี่ปูก็กด ใช้เลขโฉนด พี่ปูจำเลขโฉนดได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
จำได้พี่ปูก็ใส่เลขโฉนดค่ะ อ่ะ ทีนี้เลขที่ใบเสร็จ เลขที่ใบเสร็จก็คือเวลาที่เราไปยื่นเรื่องแล้วเราจะต้องชำระค่ารังวัด เขาก็จะมีใบเสร็จให้เราใช่ไหมคะพี่ปูก็กรอกเลขที่ใบเสร็จ
จ้ะ พี่จำไม่ได้อะ
จำได้ไหมคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาทำมาให้เราแล้ว ก็คือเราสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ พี่ปูก็มาเปลี่ยนตรงด้านหลังแว่นค่ะ
ตรงรูปโทรศัพท์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่รูปสี่เหลี่ยมอะค่ะ นั่นแหละค่ะ พี่ปูก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์4ตัวท้ายของพี่ปู ก็คือพี่ปูเป็นคนยื่นเรื่องเนาะ ชื่อพี่ปูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ พี่ปูก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของพี่ปูค่ะ ปูก็กดรูปแว่นเลยค่ะ เพื่อทำการค้นหา เสร็จแล้ว เขาก็จะมีบอกพี่ปูหมดเลยว่าตอนนี้ของพี่ปูอยู่ขั้นอะไร ตอนนี้ของพี่ปูอยู่ขั้นนี้แล้ว ก็แค่นี้เองค่ะ ตรวจสอบง่ายๆ
สะดวกสบายดีนะคะไม่ต้องไปถึงที่สำนักงานก็สามารถ่ตรวจสอบได้เลย
ใช่ ใช ไม่ต้องโทรไปให้เสียค่าโทรศัพท์ ไม่ต้องเดินทางไปให้เสียค่าน้ำมันค่ะ อย่าลืมนะคะพี่ปู รู้แล้วบอกต่อค่ะ อู่ไท ยูเช็คค่ะ